สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วสำหรับการรีวิวรถตู้เรามีรถตู้เข้ามาใหม่ ตัวนี้ก็จะเป็นปี สองพันสิบสาม นะฮะ เครื่องยนต์เบนซิน สองพันเจ็ด นะ ไม่ติดแก๊สนะ ก็ดูรถกันได้ที่จังหวัดเลยนะ สภาพนะฮะ หลังคาเดิมๆนะ เบาะเป็น วี ไอ พี แม็กแต่งแล้วสีขาว ขาวอวบขาวอวบนะฮะ ก็ภายในสวยๆนะฮะ น็อตไม่มีขยับเลยนะ ไม่รู้สึกจะวิ่งแค่แสนกว่าโลเงี้ยแสนสาม นะสำหรับท่านใดมองหารถราคาไม่แพงคันนี้ผมแนะนำเลยนะฮะ ก็ภายในสวยๆเลยคันนี้ ราคาขายคันนี้อยู่ที่ สามแสนห้าพันบาท
Okay. Okay.
ขออนุญาตตัดสดนะฮะสำหรับท่านใดมองหารถใช้งานปี
Yeah.
สองพันสิบสาม ราคา สามแสนห้าพัน นะฮะ ก็ คันนี้เลยแนะนำนะ เครื่องยนต์ก็นะฮะเดิมๆไม่ติดแก๊สนะฮะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยสำหรับช่องรถตู้มือสองและบ้านฝากขาย พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ